วันนี้เป็นเรื่องราวของตำแหน่งผู้ช่วยผู้จัดการทีมครับหรือมือขวานั่นแหละครับที่เราพอจะคุ้นชื่อและก็เรียกกันได้ง่ายหน่อยนะครับ วันนี้ลองมาเจาะลึกในบทบาทของพวกเขากันดูครับว่า จริงๆแล้วหน้าที่ของผู้ช่วยนะฮะ ต้องทำอะไรบ้าง และทำไม จากการเติบโตในการเป็นมือขวาเป็นผู้ช่วยเนี่ยก้าวขึ้นไปสู่การเป็นเฮดโค้ชหรือเป็นผู้จัดการทีม มันยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกิน
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับสู่ฟุตบอลลิสต้านะครับกับผมจิตรกร ศรีคำเครือครับและนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลนะครับ ฝากกด subscribe ก่อนเลยนะครับให้กับช่องของเราครับ Main Stand Thailand นะครับวันนี้เป็นเรื่องราวของตำแหน่งผู้ช่วยผู้จัดการทีมครับหรือมือขวานั่นแหละครับที่เราพอจะคุ้นชื่อและก็เรียกกันได้ง่ายหน่อยนะครับ เพราะในยุคสมัยปัจจุบันหรือจริงๆมาตั้งแต่อดีตแล้วนะครับนี่คือหนึ่งในตำแหน่งที่มีความสำคัญในทีมฟุตบอลครับเพียงแต่ว่าอาจจะ ไม่ได้ถูกพูดถึงหรือโดดเด่นมากนักไม่ได้อยู่ท่ามกลางแสงสปอตไลท์มากมายวันนี้ลองมาเจาะลึกในบทบาทของพวกเขากันดูครับว่า จริงๆแล้วหน้าที่ของผู้ช่วยนะฮะ ต้องทำอะไรบ้าง และทำไม จากการเติบโตในการเป็นมือขวาเป็นผู้ช่วยเนี่ยก้าวขึ้นไปสู่การเป็นเฮดโค้ชหรือเป็นผู้จัดการทีมเนี่ย มันยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกิน มันมีเงื่อนไข อะไรที่ทำให้หลายๆคนนั้นไปไม่ถึงฝั่งฝัน ติดตามไปพร้อมกันที่นี่นะครับ ถ้าเราจะบอกว่าบุคลากรในตำแหน่งนี้เนี่ยคือ คนเบื้องหลัง ใช้คำนี้ได้ครับเพราะถ้าเรามองเข้าไปในสโมสรฟุตบอลทีมหนึ่งนะครับ นอกจากนักเตะในสนามแล้วคนที่โดดเด่นที่สุดก็คือผู้จัดการทีมนี่แหละครับนึกชื่อได้เลยครับโอ้โหยอดผู้จัดการทีมในโลกหนังยุคนี้มีใครกันบ้าง แต่ถ้าเราจะถามว่ายอดผู้ช่วยยอดมือขวานะครับ เป็นใครกันบ้างอันนี้คงต้องคุยกันหนักหน่อยบทบาทหน้าที่จริงๆหลักๆเลยก็คือ ถ้าพูดง่ายๆนะครับเป็นคนที่รับผิดชอบทำในสิ่งที่ผู้จัดการทีมไม่ทำนั่นแหละครับเช่นในเรื่องของการนำทีมฝึกซ้อมออกคำสั่งข้างสนาม หรือตามประสานงานกับเจ้าหน้าที่ในส่วนต่างๆไมค์ฟีแลนด์ครับเป็นตัวอย่างที่น่าสนใจ นี่คือมือขวาอันยาวนานครับของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเคยทำงานมาตั้งแต่ในยุคของเซอร์เล็กฟูซันจนมาถึงณปัจจุบันครับโอเลกุนนาร์โซชาโดนปลดออกไปไมค์ฟีแลนด์ก็ยังอยู่ในทีมครับแล้วก็คอยช่วยเหลือไมเคิลคาริกอีกทีหนึ่งเขาเคยออกมาเปิดเผยถึงบทบาทของตัวเองครับในรั้วโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับบอกว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรครับมันย่อมมีแรงกดดันเสมอมันมีความตรึงเครียดและมีเสียงวิจารณ์รายล้อมอยู่แล้วดังนั้น คุณจะต้องมั่นใจเมื่อเดินนำผู้เล่นลงสู่สนามซ้อมครับนักเตะจะต้องฟังคุณและคุณต้องสื่อสารไอเดียต่างๆเนี่ยออกไปให้เร็วที่สุดเพื่อให้พวกเขานั้นเข้าใจและเชื่อใจ ถ้าทำไม่ได้ ทุกอย่างจบครับนักเตะจะไม่ฟังเลย ดังนั้นมันสำคัญมากครับที่คุณจะต้องคอยผลักดันให้ตัวเองและผู้เล่นทำงานอย่างหนักไปพร้อมๆกันและก็คอยเปิดรับสิ่งใหม่ๆหรือว่าค้นคว้าหาไอเดียใหม่ๆครับเพื่อปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ถามต่อว่าความท้าทายของการเป็นผู้ช่วยคืออะไร ไมค์ฟิแลนบอกว่า ไอการถ่ายทอดข้อมูลให้กับนักเตะเนี่ยแหละครับ เพื่อให้พวกเขานั้นสามารถรับสารได้ถูกต้องมันจะทำให้นักเตะนั้นเข้าใจว่าต้องเล่นอย่างไรครับหน้าที่ของคุณคือการเอาชิ้นส่วนต่างๆมาประกอบขึ้นรูปเป็นจิ๊กซอว์แล้วก็ให้บรรดาลูกทีมนั้นได้ดูครับแต่หลังจากนั้นคุณก็ต้องปล่อยให้พวกเขาเติบโตพัฒนาลองสิ่งใหม่ๆและรู้จักการรอคอยด้วยนอกจากหน้าที่ในสนามซ้อมแล้วนะครับ ฟีแลนยังมีส่วนสำคัญในเรื่องของการซื้อขายด้วยครับตั้งแต่เป็นคนที่แนะนำแฮร์รี่แม็กควายครับให้กับสโมสรจนกระทั่งปิดดีลได้สำเร็จหรือแม้กระทั่งการบินไปดูฟอร์มของบรูโน่ เฟร์นันเดสถึงโปรตุเกสก่อนจะเซ็นสัญญากับจอมทัพรายนี้เข้ามาร่วมทีมเพียงแต่ว่าในแต่ละสโมสรมันก็แตกต่างกันนะครับผู้ช่วยของแต่ละทีมนั้นขอบเขตหรือความรับผิดชอบอาจจะไม่เหมือนกันนั่นเป็นเพราะว่าคนที่เป็นผู้จัดการทีมครับเวลาจะเลือก ใครก็ตามแต่ที่มานั่งข้างกายหรือเป็นมือขวาเนี่ยต้องหาคนที่เข้ามาเติมเต็มในส่วนที่ตัวเองไม่สามารถจะไปลงมือทำเองได้หรืออาจจะไม่ค่อยเชี่ยวชาญเท่าไหร่ยกตัวอย่างเช่นโชเซ่ มูรินโญ่ครับตอนที่มารับงานกับเชลซีครั้งแรกนะครับเขาต้องการคนที่ เป็นคนในของสโมสรครับรู้จักประวัติศาสตร์รู้จักนักเตะดาวรุ่งพร้อมประสานงานกับคนในสโมสรที่เกี่ยวข้องได้ดังนั้นเขาจึงเลือกเอาสตีฟคลาร์กครับซึ่งเป็นอดีตผู้เล่นและก็เป็นโค้ชเยาวชนของสิงโตน้ำมันครามเนี่ยขึ้นมาเป็นมือขวา หรือสตีเวนเจอราร์ดก็ได้ครับ ผู้จัดการทีมคนใหม่ป้ายแดงของแอสตันวิลล่าเนี่ย ผู้ช่วยของเขาครับแบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจน นั่นคือไมเคิลบิลคนนี้เนี่ยเป็นมันสมองเลยครับดูแลในเรื่องของการฝึกซ้อมคิดไอเดียแผนการต่างๆประสานงานกับนักวิเคราะห์ แล้วก็คอยถกประเด็นพูดคุยกับเจอราร์ด อีกคนก็คือแกรี่แม็กอลิสเตอร์ครับคนนี้เป็นรุ่นพี่ตอนที่เล่นอยู่ลิเวอร์พูลเป็นอาจารย์ของเขาด้วยซ้ำไป ถูกดึงเข้ามาเพราะว่าเรื่องของประสบการณ์โชกโชนครับทั้งการเป็นผู้เล่นแล้วก็เป็นโค้ช มาดำรงตำแหน่งเหมือนเป็นพี่ใหญ่ของนักเตะในทีมอีกทีหนึ่งแล้วก็หน้าที่หลักก็คือประสานงานครับระหว่างผู้เล่นกับทีมโค้ชแต่การเป็นเพียงแค่เบอร์2ในทีมเนี่ยนะครับบางครั้งบางคนอาจจะมองไปไกลกว่านั้นครับมีบ้างครับที่ คิดไปถึงวันที่อยากจะขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งบ้าง นั่นจึงไม่ใช่เรื่องน่าแปลกครับเพราะทุกคนนั้นต้องการ พัฒนาตัวเองขึ้นมาอยู่แล้วแล้วก็เติบโตในสายงานอาชีพของเขามิเกลอาร์เตต้าคือตัวอย่างครับ เขาอาจจะถูกจดจำว่าการเป็นผู้ช่วยของเป๊ป กวาร์ดิโอลาหรือเป็นแค่วอลเปเปอร์ของเป๊ป กวาร์ดิโอลา เพราะทำงานอยู่กับแมนซิตี้ มาพอสมควรครับก่อนที่จะมีย่างก้าวสำคัญครับ มารับงานเป็นผู้จัดการทีมให้กับอาร์เซนอลเมื่อปลายปี 2019 ในวันที่เปิดตัวนะครับ มิเกล อาร์เตต้าสัมภาษณ์บอกว่ามันไม่สำคัญหรอกครับว่าคนอื่นจะมองผมแบบไหนมันสำคัญแค่ว่านักเตะมองผมอย่างไรพวกเขาเชื่อมั่นว่าเรากำลังทำในสิ่งที่ถูกต้องหรือเปล่าหลังจากนั้นผมคิดว่าเวลามันจะค่อยๆ แปรเปลี่ยนมุมมองของคนรอบข้างเองแม้ว่าอาจจะมีช่วงที่ขึ้นขึ้นลงลงบ้างครับเคยได้แชมป์ FA ครับเคยไปรั้งบ๊วยของตารางพรีเมียร์ลีกแต่ผ่านมาถึงณวันนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าผลงานของมิเกล อาร์เตต้านั้น มีการพัฒนาขึ้นครับและน่าประทับใจพอสมควรอย่างไรก็ตามครับก็ยังมีอีกหนึ่งกลุ่มครับที่พยายามเติบโตขึ้นมาเป็น เบอร์หนึ่งเป็นผู้จัดการทีมแล้วล้มเหลวเป๊ปไลเดอร์ก็ได้ครับผู้ช่วยคนเก่งของเยนคล็อปเนี่ยนะฮะที่คล็อปชื่นชมเหลือเกินครับไลเดอร์เคยไปรับงานคุมทีม NEC Nijmegen ครับในลีกของฮอลแลนด์ช่วงต้นปี 2018 นะครับแต่ก็ทำงานอยู่ได้เพียงแค่ 5 เดือนครับ ไม่สามารถพาทีมเลื่อนชั้นได้สำเร็จเจ้าตัวก็ออกมาแล้วก็กลับมาทำงานที่แอนฟิลด์อีกครั้ง รุยฟาเรียครับผู้ช่วยคู่บุญของโชเซ่มูรินโญ่เลยนะครับ อยู่กับมูรินโญ่มากว่า 17 ปีนะครับตั้งแต่สมัยคุมปอร์โต้จนมาถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งทางมูรินโญ่นั้นชื่นชมมากครับเคยให้สัมภาษณ์ถึงรุยฟาเรียบอกว่าถ้าเขาต้องการจะเป็นผู้จัดการทีมในวันพรุ่งนี้เขาก็พร้อมที่จะรับงานในระดับสูงได้เลยด้วยซ้ำบอกแบบนั้นเลยครับ จนกระทั่งโอกาสมาถึงครับรุยฟาเรียไปเซ็นสัญญากับทีมอัลดูฮาอิลครับสโมสรชื่อดังในลีกกาตาร์เพียงแต่ว่าผลงานไม่ได้ราบรื่นเท่าไหร่ครับแม้ว่าจะมีถ้วยแชมป์ฟุตบอลถ้วยนะครับก็คือกาตาร์เอเมียคัพแต่ไม่สามารถจะพาไปถึงแชมป์ลีกได้ครับ แล้วก็รวมถึง พ่ายให้กับทีมคู่แข่งก็คืออัลซาสซึ่งตอนนั้นเนี่ยมีชาบี เอร์นันเดสคุมอยู่ พ่ายแบบเละเทะเลยครับ 4-0 ทำให้ฟาเรียนั้นตัดสินใจ ออกจากตำแหน่ง ยุติเส้นทางการเป็นเฮดโค้ชเพียงแค่ 1 ปีเท่านั้นรายอื่นๆก็ประสบปัญหาไม่ต่างกันครับ ปาโก อาเยสเตรันครับมือขวาคู่ใจของราฟาเอล เบเตสเคยทำงานทั้งที่บาเลนเซียทั้งที่ลิเวอร์พูล เคยแยกออกมาเป็นกุนซือในปี 2013 ครับ แต่ไม่ประสบความสำเร็จเลยครับ ระหกระเหินไปถึง 7 สโมสร อายุงานเฉลี่ยเนี่ยแต่ละทีมไม่ถึงปีด้วยซ้ำไป แล้วก็เปอร์เซ็นต์การชนะนะครับทั้งหมดเนี่ยแค่ 37% เท่านั้น หรือเอาแบบในตำนานก็ได้ฮะไบรอันคิดครับโอ้โหนี่คู่ใจของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเลยครับ สร้างความสำเร็จให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาอย่างมากมาย จนกระทั่งออกไปรับงานที่แบล็กเบิร์นโรเวอร์สปรากฏว่าทีมกุหลาบไฟตกชั้นครับ แล้วก็โดนปลดตามระเบียบณปัจจุบันไบรอันคิดก็ เข้ามาเป็น หนึ่งใน ทีมงานของแมนเชสเตอร์ซิตี้จนถึงทุกวันนี้ครับคำถามอยู่ตรงนี้นะครับในเมื่องานของผู้ช่วยก็คือทำในสิ่งที่ Head Coach เขาไม่ได้ทำนะครับคุมซ้อมแท็กติกคือทำหมดเลย ไม่ได้มีความแตกต่างอะไรมากนะ แล้วทำไม เวลาขึ้นมาเป็นผู้จัดการทีมเอง ถึงไม่ค่อยประสบความสำเร็จ หรือโอกาสที่มันจะสำเร็จมันยากเย็นเหลือเกิน คนที่ให้คำตอบในเรื่องนี้คือคริสฮิลตันครับอดีตกุนซือของนิวคาสเซิลซึ่งตัวเขาเองนะฮะคุ้นชินกับการเป็นผู้ช่วยเนี่ยนับ10 ปีครับเจ้าตัวบอกว่า จริงๆแล้วบทบาทหน้าที่มันอาจจะไม่ได้แตกต่างนักแต่ว่าเบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ยไม่เหมือนกันครับฮิลตันให้สัมภาษณ์บอกว่าคุณต้องเปลี่ยนชุดความคิดจากโค้ชมาเป็นผู้จัดการทีมก่อนในฐานะการเป็นผู้ช่วยเนี่ย คุณสามารถใกล้ชิดกับผู้เล่นได้มากกว่าหยอกล้อพูดคุยสนุกสนานเฮฮา แต่พอขึ้นมาเป็นกุนซือแล้วเราก็ต้องมีช่องว่างตรงนั้นครับ ต้องถอยออกมานิดหนึ่งเพื่อจะสามารถทำการตัดสินใจสำคัญต่างๆได้ในทุกวันครับซึ่งสำหรับบางคนเนี่ย มันเป็นก้าวกระโดดที่ใหญ่เกินไปคริสฮิลตันทราบดีครับว่าการให้ผู้ช่วยมีส่วนร่วมในการฝึกซ้อมเนี่ยมันมีความสำคัญครับผู้ช่วยต้องการทำงานให้ลุล่วง ซึ่งยิ่งคุณมีส่วนร่วมมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งรู้สึกว่างานนั้นสำเร็จไปมากเท่านั้นครับดังนั้นผมจะให้ผู้ช่วยแล้วก็ทีมโค้ชเนี่ย คุมในการซ้อมในแต่ละ session ส่วนตัวเขาก็จะนำซ้อมเองบ้างในบางช่วงบางเวลาเท่านั้น และด้วยยุคสมัยที่มันเปลี่ยนไปนะครับตำแหน่งของผู้ช่วยที่เข้ามาเติมเต็มผู้จัดการทีมก็ย่อมถูกปรับไปตามความต้องการของกุนซือแต่ละคนทั้งการช่วยนำทีมซ้อมการประสานงานในเรื่องของการซื้อขายคอยประสานงานในเรื่องของผู้เล่น ซึ่งทุกคนรู้ดีครับว่านี่คือส่วนสำคัญครับของบุคลากรที่ทำงานอยู่เบื้องหลัง บรรดาผู้จัดการทีมระดับท็อปเหล่านี้แต่การที่จะก้าวกระโดดขึ้นมา เป็นเบอร์หนึ่งเนี่ยครับบางทีมันต้องเพาะบ่มทุกๆอย่างครับประสบการณ์ทักษะความรู้ บางครั้งมันต้องมีบารมี มีความกล้าหาญ และเติบโตขึ้นมาในช่วงเวลาอันเหมาะสมด้วยครับเพราะการขึ้นมาเป็นคนที่ยืนอยู่ข้างหน้าสุดเป็นเบอร์หนึ่งนะครับ แรงกดดันแรงคาดหวังเรื่องของการตัดสินใจทุกอย่างสำคัญหมดเลยครับ มันเป็นภาระความรับผิดชอบที่ก้าวกระโดดซึ่งบางคนทำได้บางคนทำไม่ได้เพราะฉะนั้นทั้งหมดคือคำตอบครับว่ามิติการทำงานของการเป็นผู้ช่วยผู้จัดการทีมเนี่ย มีอย่างไรบ้างแล้วทำไมถึงเติบโตขึ้นมากลายเป็นเบอร์หนึ่งหรือเป็นผู้จัดการทีมได้เนี่ย มันยากเย็นเหลือเกินคิดอย่างไรบ้างกับคอนเทนต์นี้นะฮะคอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยนะฮะสาวกมือขวาทั้งหลายแหล่นะครับลองเข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับแล้วก็ฝากช่องทางของเราไว้ด้วยนะครับนอกจาก YouTube แล้วยังมี Facebook Twitter Instagram ครับรวมถึงช่องทางใน Podcast ด้วยครับ SoundCloud Spotify Apple Podcast มี TikTok แล้วด้วยนะครับเพียงแค่ search คำว่า Main Stand ครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ